สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับมามีอีฟนะคะ แบบหน้าสดเวอร์ไม่ไหวแล้ว สะท้อนแดดมาก ก็คือเรื่องของเรื่องตอนนี้จัดกระเป๋าอยู่นะคะกำลัง checklist ว่าเฮ้ยลืมอะไรเปล่า วันนี้เอ้ยลืมบอก เราจะไปเที่ยวกาญจนบุรีกันนะคะ เย้ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไปเที่ยวกาญนะคะ ก็จองที่พักไว้แบบงงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหาอะไรกินเนาะแล้วก็ไปชมวิวสวยๆกันทริปนี้วิกเตอร์แล้วก็คุณตาคุณยายไปด้วยกันหมดเลยนะคะ โอเคนี่จัดของอยู่เดี๋ยว checklist ก่อนนะคะว่าต้องเอาอะไรไปอีกแล้วลืมอะไรไงบ้างเพราะว่ามันต้องมีลืมของแน่ๆเลยนี่ชุดว่ายน้ำเพราะว่าที่พักเราอะมีสระว่ายน้ำอยู่ในห้องเลยนะคะชุดว่ายน้ำน่ารักมากอ่ะสรุปฉันมารื้อกระเป๋าให้ดูเหรออ่ะเอาเป็นว่าชุดว่ายน้ำน่ารักมากเป็นลายน้องบลอสซัมแล้วก็มีเสื้อคลุมแล้วก็มีอุปกรณ์ใช้ในห้องน้ำอันนี้เสื้อคลุมอ๋อชุดวันกลับเดี๋ยวต้องแขวนไปแล้วก็อันนี้ชุดตอนเย็นอันนี้ชุดนอนอันนี้ชุดคลุมและที่ขาดไม่ได้ของทริปนี้นะคะนี่เราจะพกเดทตอไปด้วยนะคะเป็นครีมอาบน้ำเดทตอ Onsen Active Botany นะคะตัวนี้ช่วยชำระล้างและลดการสะสมของแบคทีเรียได้ 99.9% ไปเลยอย่างที่ทุกคนรู้นะอากาศร้อนมากและกาญจนบุรีคือได้ข่าวว่า40ทั้งเหงื่อเอยนะคะแล้วก็แบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะพกครีมอาบน้ำเดทตอไปเองเลยค่ะสะอาดมั่นใจแน่นอนว่าทริปนี้เราจะปลอดภัยจากเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรามีลูกเล็กเด็กแดงไปด้วยนะคะการที่ร่างกายของเราสะอาดในเวลาที่เราไปอยู่กับลูกคุกคีกับลูกนะคะก็จะได้ปลอดภัยด้วยมี เอาไปหมดเลย3กลิ่นนะคะ นี่มาแล้ว คุณหยกผู้จัดกระเป๋าตอนเช้าทุกทริป
ก็มีแค่นี้อะ
ไหนมีแค่ไหน
แค่นี้
ทุกคนดูผู้ชายดิก็คือมีแค่เนี้ย แล้วดูผู้หญิงอย่างเราอะไรกันเนี่ยอันนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอางมามีแบบเราต้องพกอะไรอย่างงี้ไปด้วยทุกคนบทสวดนะคะมามีกลัว <laughs> เราต้องมีแบบยานที่6ของเราเอาไปด้วยนะคะคลิปติดผมที่คาดผมอะไรแบบนี้อันนี้ไดสันเอาไปม้วนผมนะคะส่วนนี้ก็กระเป๋าวิกเตอร์นะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหนังสือนิทานอันนี้เพิ่งอ่านไว้เมื่อคืนเรื่องนี้ก็คือแบบลูกชอบมากเล่มนี้ก็ชอบมากโอ้โห ต้องขนอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ทุกคนถ่ายมาตั้งนานลืมทากันแดด baby ตื่นยังไปเที่ยวกัน
เอามาทั้งไปด้วย
เอามาทำไปด้วย นี่ทุกเช้านะคะป๊าป๊าก็จะเป็นบาริสต้า ชงกาแฟนะคะ ตอนนี้ก็ประหยัดค่ากาแฟไปได้เยอะมากเลยแต่ว่าก็คือเนี่ยแหละ <laughs> ค่าอุปกรณ์ และนี่คือสมาชิกของเราในทริปนี้นะคะโบกมือหน่อยเร็วเย้ <laughs> วิกเตอร์โบกมือหน่อยลูก เย้ วิกเตอร์หลับมาในรถนะ พอตื่นก็ถึงพอดีเลยค่ะ เราแวะกินข้าวกันที่คีรีมันตานะคะ แค่ลงจากรถเดินเข้าร้านอาหารแบบนี้ก็เหงื่อแตกแล้วค่ะ ร้อนสุดๆไปเลย มามีเดินมาจองโต๊ะสั่งอาหารนะคะ แต่ว่าลูกก็คือไปแล้ว ต้องให้ป๊าป๊าคอยตามประกบนะคะ พอหันมาอีกทีนู่นเดินไปนู่นแล้วนะคะ ก็เลยเดินตามไปทุกคนดู ไกลมากและดูแดด เย้ มาถึงแล้วกาญจนบุรีนะคะ แวะกินข้าวกันแต่ว่าตอนนี้เดินไปตามลูกก่อน
ป๊าป๊าเทให้หมด
เทให้หมดเลยเหรอลูก
เอ๊ะหมดเลยเหรอครับ
อ่ะหมดแล้วนี่ นี่หมดแล้ว อย่าไปจับนะ อย่าไปจับนะ มันจิกเอาดูเฉยๆไอ้ปรบมือให้ห่านหน่อย
ดูเฉยๆลูก
โอ้โห
โอ้ตบมือให้ห่าน มาเล่นห่าน โคตรร้อนมาก กาญจนบุรี 38 องศาเท่านั้น วิกเตอร์ซบป๊าป๊าอยู่
แต่ร้อน
ถ้าวิกเตอร์ร้อนเขาจะซบป๊าป๊าแบบนี้ <laughs> สอนไว้ โอ้ยนานๆได้มาเห็นอะไรเขียวๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ที่เขาสวยมากเลยอะ มาแล้วนะคะ สั่งแกงคั่วหอยขมนะคะ แล้วก็อันนี้ปลาช่อนคีรีค่ะ เป็นเหมือนแบบปลาช่อนยำเนาะ อันนี้น้ำพริกทารา กับข้าวเขาอร่อย ลูกชายฉันนั่งกินแคบหมู น้ำพริกอร่อยมาก very good
อะไรมา
<laughs> อะไรมา และนี่เป็นฟรุตสลัดกุ้งทอดนะคะ สั่งมาให้วิกเตอร์ วิกเตอร์หม่ำกุ้งทอดไหมคะปะไหม
อ่ะเดี๋ยวเอานี้ก่อน
เชอรี่
อ๋อ
ใช่
มีเชอรี่เอาไปเลย แต่กินข้าวก่อนนะ ถึงกินเชอรี่ได้ โอเคไหม เมื่อเธอได้มะม่วงปั่นเข้าไป เธอก็อารมณ์ดีเลย
กินน้ำปั่น
มันคือมะม่วงโยเกิร์ตนะลูก วิกเตอร์ให้มามากินด้วยได้ปะ
ได้
<laughs>
มีพัดลม
โอ้ใช่ มีพัดลมอยู่ในจอด้วยเมื่อกี้ พี่ขอบคุณค่ะ มามีทำไมหล่นลงไปเลยนี้ วิกเตอร์เบาๆนะระวัง ร้อนมากเลยทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่าอีกนิดนึงจะไหม้แล้วอะวิกเตอร์นี่เราอยู่ที่ไหนแล้วลูกนะ <laughs> นี่ถึงแล้วนะคะ การมาชินะคะ เป็นร้านแบบสไตล์ญี่ปุ่นมากเวอร์ รีบเดินก่อนนะทุกคนตอนนี้ ร้อนจนปวดหัวแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนไมเกรนจะขึ้น ซากุระเลยซากุระ <laughs> ซากุระที่ไม่มีวันร่วง สั่งเค้กมะยงชิดมา แล้วก็มีโฮจิฉะ แล้วก็อันนี้กาแฟของคุณตา อันนี้10อะไรลูกที่วิกเตอร์ถืออยู่นี่10อะไรครับ 17อู้เก่งมาก ไหนอันไหน18ชี้ให้มามาดูซิอันไหน18โอ้โหเก่งมากลูก และอันไหน19ครับ โอ้นี่19พี่เขามาเก็บแล้ว
21
และนี่คือของของบ้านฉัน1คืน เป็นของวิกเตอร์ไปแล้วประมาณ 75%
อ้าวกลับบ้านแล้วเหรอ ไม่ต้องนี่มาทั้งไก่นะลูกกลับบ้านแล้วเหรอ
เอ๊ะ ไปห้องพักกันครับ โอ้ย <laughs> ต้นไม้บาด
ชอบไหม
ถอดรองเท้าด้านในได้เลยนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ
ค่ะ
ส่วนด้านนี้จะเป็นมินิบาร์นะคะ จะมีไมโครเวฟเครื่องชงกาแฟ
ทุกคนที่พักสวยมากอลังการมากเลยอะค่ะป๊าป๊า ไปหาเจอมาได้ไง
เคยได้ยินนานแล้วนะแต่ว่าอะไรแต่ว่ายังไม่มีเงินมา
เดี๋ยว <laughs> นั่นแหละมันคือประเด็นนะคะทุกคน ห้องนอนชั้นบนเนี้ยคือมันแบบเขาแบ่ง part ได้เป็นส่วนตัวดีงามมากเลยอะอันนี้ก็เป็นวิวนะคะ ที่ชอบคือตรงเนี้ยมีอ่างในห้องใช่ปะประตูมันเปิดไปได้ทุกคนแล้วเราก็ไปนั่งแช่ตรงนี้ได้ แล้วก็มาลงตุ้มตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นห้องไป แล้วก็นี่เขาเอาราวกั้นเด็กมาให้เราด้วยนะ เด็กก็จะไม่ตกเข้ามาในสระนะคะ เย้ ตอนนี้ทางเราก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเล่นน้ำกันทุกคน ฉันรอเวลานี้มานานมากแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดลูกก่อนนะ โอ๊ยวุ่นวายไปหมด ยืนก่อน ไม่เล่นแล้วเหรอลูก นี่อุตส่าห์มาอุตส่าห์ซื้อถุงยางมาให้นะปวดหัวมาก ลูกไม่ยอมลงสระ เตอร์ยอมลงแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากกิจกรรมของเราวันนี้นะคะ บอกเลยว่าร้อนมากการร้อนมากจริงๆไปคาเฟ่ก็คือดิฉันนั่งห้องแอร์แต่ว่าก็เหงื่อออกขี่ลงเล่นน้ำก็คือไงน้ำในสระยังเป็นน้ำร้อนเลยทุกคน <laughs> งงมากร้อนอะไรขนาดนี้ไม่รู้ ตอนนี้ทั้งเหม็นเหงื่อแล้วก็แบบเหนอะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมามีจะอาบน้ำแล้ว ก็ตอนนี้นะคะ บ้านเราเนี่ยใช้ครีมอาบน้ำของ Dettol Onsen Active Botany เลยค่ะ บอกเลยว่าลายนี้นะคะ เหมาะกับครอบครัวแล้วก็เหมาะกับลูกน้อยที่ออกไปซนเล่นหยิบจับนู่นนี่นั่นแล้วก็เจอแบคทีเรียมา ทั้งดูแลผิวแม่นะคะ แล้วก็ปกป้องผิวลูกน้อยด้วย ทุกคนวันนี้ที่พักของเราสวยงามอลังการขนาดนี้นะคะ แม่ต้องขอดูแลผิวนะคะ แล้วก็แบบผ่อนคลายตัวเองนิดนึง เพราะว่าวันนี้เรามีโครงการฝากลูกไว้กับยายนะคะ <laughs> มีคนช่วยดูแบบได้นั่งแช่อ่างน้ำแบบสัก10 นาทีก็ยังดี ซึ่งจะบอกว่าทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่าแบบเฮ้ยครีมอาบน้ำเดทตอลเนี่ยมันจะต้องแบบเป็นกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าแบบเป็นกลิ่นอะไรแรงๆอย่างนี้นะ ตัว Dettol Onsen Active Botany เนี่ยค่ะเขาแบบมีกลิ่นที่เป็นความ unique ค่ะทุกคนมันจะแบบเป็นกลิ่นหอมละมุนละมุนนะคะ แล้วก็แบบกลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมแพงๆเลย แต่ว่ามาในราคาที่แบบจับต้องได้ มีทั้งกลิ่น Yuzu Green Tea Rose Water and ลิ้นจี่และ White Camellia and Lavender ค่ะ เขายังมีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง 80% ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มันมีชอบมาก และแน่นอนว่าอาบน้ำแล้วเนี่ยต้องสะอาดนะคะ แล้วก็เขาปกป้องผิวจากแบคทีเรียได้ถึง 99.9% ค่ะ พอเราอาบน้ำเสร็จเนื้อตัวสะอาดสะอาดนะคะ แล้วก็ไปเล่นกับลูกได้เลยนะคะ เราก็มั่นใจว่าเราเนี่ยอาบน้ำสะอาดแล้วนะคะ ก็ปลอดภัยทั้งตัวเราค่ะ แล้วก็ปลอดภัยทั้งลูกด้วย เรียกได้ว่าปลอดภัยกันทั้งครอบครัวเลยนะคะสำหรับกลิ่นที่มีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นสดชื่นนะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแนะนำ Yuzu Green Tea สาวหวานที่ชอบกลิ่นกุหลาบและแฝงความสดชื่นด้วยนะคะ ต้อง Rose Water and ลิ้นจี่เลยค่ะ และถ้าชอบความหอมสะอาดเบาสบายผ่อนคลายนะคะ กลิ่นครีมเนี่ยก็จะแนะนำเป็น White Camellia and Lavender ค่ะ เนื้อครีมอาบน้ำเนี่ยนุ่มละมุนนะคะ อาบแล้วเหมือนแม่ได้ผ่อนคลาย ดูแลผิวในขั้นตอนเดียวค่ะ ประหยัดเวลาของมนุษย์แม่ได้มากเลย ตัวนี้อาบสะอาดแล้วก็หอมมากจริงๆค่ะ แถมอาบแล้วเนี่ยผิวไม่แห้งตึงเลยนะคะ ล้างออกง่ายด้วยนะยังไงก็ลองดูนะคะ จ้าดาตอนนี้มามิก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราทำการพิสูจน์กลิ่นป๊าป๊ามีหอมไหม หอมปะ
หอม
หอมอะไร
หอมเดสตอล
ผิวแม่เนี่ยหอมนุ่มชุ่มชื้นมากจริงๆทุกคน คือจะบอกว่าหน้าร้อนเนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามเรื่องผิวแห้งนะคะ เพราะว่าออกไปเนี่ยเจอแสงแดดเจออากาศร้อนๆทุกคนแล้วผิวอะมันจะแห้งกร้านได้ง่ายมาก นอกจากความสะอาดความชุ่มชื้นนะคะ กลิ่นก็คือแบบ หอมฟุ้งติดผิวอะคือมามีอะไม่ต้องใช้โลชั่นน้ำหอมทาต่อเลยนะ
Every day I see miserable people
ไปกินข้าวกันไหม
ไม่
ไปโอเค let's go
doing things they hate just to fit in.
เล่นอะไรนี่หนูเล่นอะไรอยู่นี่โซ่ใช่ไหมเล่นเสร็จแล้วต้องไปล้างมือนะโอเคเปล่าโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กัน
อียา ฟ้า
ยาหญิงโสภาดอชดา
หวัง
สวม
หัน
<laughs> เก่งจังต่อประตัก
คุณหัน
หันทอผู้เฒ่าเดิน
ยัง
ออ่างเนืองฮอนกฮูกตา
โต
วิกเตอร์นั่ง bean bag ไหมครับ
อะไร
นี่คือเศษไม้ไงลูก
เศษใบไม้
แคะฟันเหมือนใครใครเอาเศษไม้มาแคะฟันลูก
ลิง
ใช่ครับนี่นั่งแบบตาตานี่ ว้ายไม่เอาไม่เอาลูกหนูไม่ใช่ลิงหนูไม่ต้องแคะฟันแบบลิงลูกนี่วิ่งมีใบไม้ด้วย
ต้นไม้
ใช่เลย ขี่ม้ากลับอ่ะลูก
กลับกลับกลับ
I know it's easier to get along peacefully, but have you ever thought about you? Don't know why I keep on doing what I'm
เดี๋ยวเข้า
โอ้ตัวข้าวเลยเหรอ
อ๋อ
เรียกอะไรรู้ป่ะ
สีเหลือง
อย่างสีเหลืองนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
เฮโล
แล้วมะม่วงอ่ะ
มิโก
แล้วถ้ามีดอ่ะ
โต
โอเค
นี่ข้าวผัดสับปะรดของเตอร์นะคะมาแล้วยำคะน้าก็นี้สปาเกตตี้นะคะคาโบนาร่าสเต็กของตาตานะคะแล้วก็อันนี้รีซอตโต้ เบอร์เกอร์น่ากินมาก รีซอตโต้อร่อยมากวิกเตอร์อร่อยไหมครับลูก
อะไร
<laughs> ชอบไหมครับ
เด็กโต
กลับห้องมาแล้วนะคะเมื่อกี้อิ่มมากแบบไม่ไหวแล้ว มีเด็กง่วงวิกเตอร์ใครมากดกิ้งกล่องลูกอะไรนะลูกใครมาอ๋อแขกมาหาวิกเตอร์ใช่ไหมครับเตอร์ง่วงนอนไม่ไหวแล้วแต่ว่าต้องให้น้องกินยาก่อนเดี๋ยวโชว์พี่ๆนะคะ อร่อยไหม
เก่งจังเลย
เก่งจังโอ้โห
สุดท้ายได้กิน
โอ้โหสุดยอด
อุ่น
สุดยอดอุ่นๆ
ค่อยๆนะ
อร่อยเนี่ยอร่อยแล้ว
เก่งจัง
Very good สุดท้าย เก่งมาก
อะไร เลยนี่ไม่อะไร
ตบมือตัวเองหน่อย very good เดี๋ยววันนี้น้องวิกเตอร์ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับใช่ไหมลูกง่วงไหมครับ
มาอ่าน
ได้โอเค ลูกร้องขอให้ฉันอ่านนิทานแล้วนะคะ นี่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อาบน้ำอีกแล้วอีกรอบหนึ่งรีบอย่างแรงเลยแต่ว่าหน้ายังไม่ได้ล้างเพราะว่าไม่ทันนะคะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตกล่อมลูกนอนก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
Very good.
What I'm told to do when the rules are made up by someone we never knew. Baby, wipe your tears and hear me out. We don't need someone.
Good morning ค่ะทุกคนเช้าวันนี้นะคะแล้วก็อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าเราอาบน้ำด้วย Dettol Active Botany กลิ่นยูซุ and Green Tea นะคะหอมมากสดชื่นชื่นใจวันนี้พร้อมจะออกไปทำกิจกรรมต่างๆแล้วนะคะทุกคนซึ่ง9 โมงกว่าแล้วลูกดิฉันไปกินข้าวกับตายายตั้งแต่8 โมง <laughs> ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะคะว่ากินกันเสร็จหรือยังและทำอะไรอยู่เดี๋ยวรีบไปก่อนเดี๋ยวอาหารเช้าหมด อ้าวทุกคนปากซีดดิฉันลืมทาลิปสติกแล้วก็ลืมว่าจะทาทำไมเพราะเดี๋ยวก็ไปกินข้าว
One to feel alright.
อีกได้กินอะไรเลย
ลูกเกด
โอ้ลูกเกดเหรอลูก
Let's do the streets on a Monday.
เบบี้
Baby
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้โชว์เหรอโชว์ว่ากินเหรอ
ฟัง
มาบ้านละค่ะหอมมามาหน่อยมาหอมแล้วมาอาบน้ำแล้วหอมมาหน่อยแล้ว เขินอ่ะ มาตัวหอมไหม หอมมากไหม อาหารเช้ามาแล้วค่ะ วันนี้สั่งเป็นวาฟเฟิลแล้วมีโมจิแล้วก็มีไข่แล้วก็มี maple syrup
Let's call your exes and tell them they can join us too.
มีคนบ่นว่าเรากินมาม่าเขาหมดเลย
นี่มาม่ารสยูสุเหรอ
ทำไมอะ
มันกลิ่นเหมือนยูสุเลย อ๋อกลิ่นตัวอีฟไคเดสตอร์
เขากับมาม่าใครหอมกว่า
อีฟดิ
แล้วเขากับมาม่าใครน่ากินกว่า
มาม่า
กลับห้องมาดิฉันก็รับบทเงือกสาวปังปังทันเรื่องนี้กันไหมคือมาตั้งแต่เมื่อวานลืมสังเกตว่ามันมีที่นวดหลัง โอ้ข้างนอกก็ร้อนมากแต่น้ำหนาวมาก นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการก็คือนวดหลัง ชีวิตแม่ปวดหลังมาก แต่ว่าวิกเตอร์ไม่ยอมมาเล่นน้ำอ่ะชวนยังไงก็ไม่มาไม่ยอมลงเลย <laughs> นางกลัวนางบอกไม่เอาไม่ลงตอนนี้ก็ไปนอนเล่นอยู่ห้องตาตาอ่านนิทานลูกชอบอ่านหนังสือนอนกลิ้งไปกลิ้งมาเอาดินสอในห้องมาเขียนเขียนอะไรเงี้ยรักเรียน หูป๊าป๊า หอมหอมกลิ่นยูสุใช้เดตตอลเหรอเมื่อกี้ นี่หน่อยเองอาบสะอาดวะเนี่ยลองพิสูจน์สิ สะอาด อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ใช่ไป2รอบ มาห้องที่มีสระทั้งทีก็ต้องใช้ให้คุ้มใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวตอนนี้มามีต้องเก็บของลูกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จนะคะ เต็มตัวรับไม้ต่อจากยายนะคะ มาดู <laughs> ตัวเล็กก่อน ไหนจะแปะอะไรลูก อันนี้เขาเรียกว่าวงอะไรนะครับ
ตรงนี้
เก่งมากวงรีแล้วนี่วงอะไร
วงกลม
วงกลมอยู่ไหนลูกเก่งมากวงกลม และอันนี้อะไรนะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม very good อยู่ในห้องไหน square this is a square นั่งไหม
ไม่นั่งแต่จะนั่งอาผาเล็ก
<laughs> นั่งรถกอล์ฟเถอะลูกมันร้อน ดูแดดสินั่นน่ะ
นั่งอาผา
ได้ เดี๋ยวไปนั่งเอาผาดด้วย แต่ต้องนั่งรถกอล์ฟไปก่อน โอเคตอนนี้ก็เช็คเอาท์มาจากโรงแรมแล้วนะคะ ก็เลยแวะคาเฟ่อีกสักหนึ่งกลุ่มเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆวิกเตอร์คือไม่ไหวแล้ว ง่วงนอนมาก ตอนแรกไม่ยอมจะลงจากรถ ว่าสงสารลูกเวอร์
มีน้ำมีต้นไม้ มีมนมูมีเตอเตอ เด็กคาเฟ่
เด็กคาเฟ่ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นทริปที่ร้อนที่สุดเท่าที่เคยไปเที่ยวมาเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากาญจนบุรีหรือว่ากระทะทองแดง แต่ทริปนี้แบบนี้ก็สะอาดมั่นใจตลอดวันนะคะ เพราะว่าเราพกอะไรไปด้วย Dettol Onsen Activ-Botany นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆไปตามกันได้เลยนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะคะทุกคน ว่าตอนนี้มันมีต้องไปช่วยคุณยายอาบน้ำน้องวิกเตอร์ข้างบนแล้วนะคะ เพราะว่าเละเทะค่ะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยในรถนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวต้องรีบไปก่อน ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมค่ะอย่าลืมกด subscribe นะ แล้วก็ติดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้บาบี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ